มันเป็นของเยอรมันนะคะไม่ใช่ของจีน อันนี้เน้นเลยนะคะ หลายคนบอกว่ามันแพงกว่ายี่ห้ออื่น พี่อยากจะบอกเลยนะคะว่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะคะ ถ้าคุณคิดว่ามันแพงกว่ายี่ห้ออื่นเล็กๆน้อยๆแล้วคุณไปกินยี่ห้อถูกเนี่ยพี่บอกเลยนะว่า มันถ้าเป็นพี่เป็นคนฉลาดพี่ยอมจ่ายที่มันสิ่งที่มันคุ้มค่าที่สุด นะคะ แล้วก็ตัวนี้เบต้ากูแคนยี่ห้อนี้นะคะเป็นเบต้ากูแคนที่ให้สารเบต้ากูแคนสูงที่สุดในประเทศไทยคือ 334 กรัม นะคะสูงที่สุดตามกฎหมายของอย.กำหนดนะคะแล้วก็มันมีคนโจมตีพี่บอกเลยนะว่าเบต้ากูแคนในประเทศไทยมีหลายยี่ห้อนะคะพี่บอกเลยว่าเวลาจะขายอย่าหลอกคน คุณไปบอกว่า 500 เนี่ย คุณไปบอกเบต้ากูแคนมี 500 พี่บอกเลยนะมีอยู่ 2 อย่างคือคุณโกหกประชาชนกับ 2 คุณไม่ผ่านอย.มีอยู่ 2 อย่าง แต่ของพี่ไม่ทำแบบนั้นนะคะ อันนี้คือเหตุผลที่เลือกกินนะคะเพราะรักสุขภาพด้วย แล้วก็พี่บังคับให้แม่พี่กินนะคะ ก็คือวันละ3เม็ด2เม็ด3เม็ด4เม็ดเพราะว่าคุณแม่พี่จะต้องผ่าตัดเดือนมกรานะคะ จะต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้เต็มที่ก่อนนะคะ ใครอยากกินเบต้ากูแคนตอนนี้ในประเทศไทยเนี่ยนะคะ ในบริษัทใหญ่ไม่เหลือแล้ว เร็วที่สุดนะคะ เร็วที่สุดนะอาจจะเป็นตุลานะคะ อันนี้คือเร็วที่สุดแต่จะได้เมื่อไหร่พี่ยังไม่ทราบนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราลักไก่เอาเบต้ากูแคนของจีนมาใส่ ถ้าถามว่าทำได้ไหมได้ แต่ทำแบบนั้นมันตกนรกนะคะ พี่ไม่ทำนะคะ เอาใครอยากกินก็ทั่วประเทศไทยนะคะ จองได้เลยซื้อได้เลย อีกตัวหนึ่งดีกว่านะคะเป็น DHA ตัวนี้ตัว DHA ตัวนี้เป็นตัวที่ว่ากินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะช่วยทำให้เนื้อสมองของลูกเราเนี่ยเด็กวัยเรียนเนี่ยโต เพราะว่ามันสมองมนุษย์เนี่ยถ้าสมองโตคุณจะเป็นเด็กฉลาดนะความจำจะดีแล้วก็ วิสัยทัศน์แล้วก็ศักยภาพในการใช้ชีวิตในการเรียนมันจะสูงมากถ้าสมองโตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยสมองมันจะโตถึงอายุประมาณ 25 นะคะแต่ว่าสมองมันจะโตได้เนี่ยมันจะต้องมี DHA พี่บอกเลยนิดนึงนะคะประเทศที่เจริญเขาให้เด็กกิน DHA นะคะประเทศเวียดนามก็กิน DHA แต่ประเทศไทยเนี่ยกินน้อยอยู่นะคะแต่ปัจจุบันเริ่มกินเยอะขึ้นแล้วคือตัว DHA เนี่ยมันจะไปทำให้สมองโตพอสมองโตเสร็จปุ๊บเนี่ยไอห้องที่มันจะบรรจุความรู้ต่างๆมันจะโตขึ้นเพราะฉะนั้นสมองลูกคุณเนี่ยมันจะเก็บความรู้ได้เต็มที่ นะคะพี่บอกจนถึงเรียนมหาวิทยาลัยเลยนะคะจนจบมหาวิทยาลัย ในขณะที่คุณทำงานเหมือนกันพี่บอกเลยบางคนสมองโต แต่สมองไม่มีคุณภาพพี่บอกเลยนะคุณต้องกิน DHA เข้าไปมันจะช่วยเรื่องการทำงานแล้วก็วิสัยทัศน์ในการทำงานนะคะมันจะดีมากๆคุณต้องกินนะคะแต่เหมือนพี่อ้วนเนี่ยพอกลายเป็นคนอายุเยอะๆแล้วเนี่ยมันจะกินเพื่อป้องกันสมองฝ่อ ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ DHA ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ว่าสมองเนี่ยต้องการมากนะคะแต่ว่าร่างกายเนี่ยผลิตเองไม่ได้มันจะต้องอาศัยมาจากปลาทะเลนะคะแล้วก็ DHA ชนิดนี้พี่บอกเลยนะคะว่า มันเหนือกว่าท้องตลาดทั่วไปตรงที่ DHA ตามท้องตลาดทั่วไปมันจะมี EPA อยู่ด้วยตัว EPA เนี่ยมันจะช่วยป้องกันโรคอัมพฤกษ์อัมพาตสำหรับผู้ใหญ่ได้แต่กินไปนานๆกินมากหน่อยไม่ได้เพราะว่ามันจะทำให้เม็ดเลือดขาวไม่เกาะตัวกันนะคะถ้าเกิดสมมติว่าเม็ดเลือดขาวไม่เกาะตัวกันเนี่ยบางทีไปเจออุบัติเหตุเป็นไข้เลือดออกเนี่ยเด็กอาจจะตายได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นตัว DHA ตัวนี้นะคะเราสกัดค่า EPA ออกไปแล้วเพราะฉะนั้นลูกคุณก็กินได้ตัวคุณก็กินได้พ่อแม่พี่น้องกินได้หมดแต่พี่แนะนำนะคะใครรักลูกอยากให้ลูกเรียนเก่งๆนะคะคุณต้องกิน DHA จะยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะไม่ว่ากันแต่พี่อ้วนขอแนะนำตัวนี้เพราะว่ามันปลอดภัยมากๆเพราะมันไม่มี EPA อยู่แล้วนะคะแล้วก็ DHA ชนิดนี้นะคะคุณสามารถโทรไปสั่งซื้อตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะคะ คุณสามารถโทรไปสั่งซื้อตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอที่เดียวเท่านั้นนะคะราคา900 บาทนะคะกินเถอะ คุณเชื่อพี่เถอะคุณกินเถอะถ้าคุณอยากให้ลูกคุณฉลาด นะคะเพราะฉะนั้นเด็กโตขึ้นมาจะเรียนเก่งจะเป็นจีเนียสนะคะแล้วก็จะมีที่รองรับในการทำงานในการใช้ชีวิตสำหรับคนที่ฉลาดฉลาดเพราะว่าบนโลกใบนี้นะคะคนโง่จะกลายเป็นเหยื่อของคนฉลาดนะคะถ้าคุณไม่อยากให้ลูกของคุณนะคะตัวคุณนะกลายเป็นคนโง่เป็นเหยื่อของเขาคุณกินเถอะคุณเชื่อพี่นะคะพี่กินตัวนี้มาตลอดสมองดีนะคะอันนี้ยืนยันนะคะโทรไปได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอส่วน SMS วันนี้นะคะ4247276นะคะ4247276นะคะทุกๆ SMS เนี่ยเราจะแรนดอมจับรางวัลกันนะคะไปเที่ยวเกาะหมากชินนามอนรีสอร์ทกันส่วนเบรกหน้านะคะ ก็จะมีคลิปของนางแบบสุดเฉานะคะในอดีตนะคะน้องโอเดตใช่หรือไม่ใช่นะคะแล้วก็ มีภาพคลิปหลุดของพระเอกช่องมากสีท่านหนึ่งนะคะที่กำลังมีความสุขนะคะอมเคผู้ชายอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า2คลิปเนี่ยเป็นจริงไหมแล้วก็เราจะมาดูซิว่า สาวแก่ที่ดิฉันพูดถึง2นางเป็นใครนะคะช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ
ใครวะอมเคอ่ะ
ผมชื่อจันดารา ผมเกิดเมื่อแม่ผมตาย ฟังดูบ้าดีไหมล่ะ
กู หลวงสจันเดชาขอประกาศต่อหน้าฟ้าดิน ว่ากูจะขอจองเวรจองกรรมแกเด็กจันไรในทุกชาติไป ไอ้จันไร
ดิฉันจะอยู่ที่นี่ เลี้ยงจันแทนคุณพี่ดาราเจ้าค่ะ
และด้วยเหตุนี้แหละ มันจึงเป็นปม ที่ทำให้ผมกระหายทรวงอกอันอบอุ่น ของสตรีเพศอยู่ร่ำไป
ฉันชื่อไฮซิน ไฮซินเป็นชื่อดอกไม้
คงจะเป็นดอกไม้ที่สวย และหอมที่สุดแน่ๆ
คุณจันกำลังมีหญิงคนรัก มันถึงเวลาแล้วที่คุณจันจะต้องเปิดซิง สวนก่อนไกลมาทุกทีแล้ว
คุณแม่รักไอ้จันรักมันมากกว่าลูกในไส้ของตัวเอง
ช่วยด้วย
คือคุณพ่อท่านเขียนจดหมายมาบอกว่า ท่านจะพาคนรักเก่าของท่านมาอยู่ที่นี่
คุณไม่ควรเข้ามาที่นี่นะครับ ถ้าคุณพ่อทราบเนี่ย มันจะไม่ดี
อย่าให้ท่านทราบสิ
กูน่าจะฆ่ามึงให้ตายซะพร้อมๆกับแม่มึง
แม่จ๋า พ่อตีจัน
มึงกับกู ขาดกันในวันนี้ จันไร
นะคะพบกับสี่สาวนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะคะ ป๋องพิมพ์แขนะคะคุณชรนะคะณอยุธยา นะคะ
แม่ชื่อ
คุณแม่คือแม่อีซินีนานะคะแม่อีทเฮงเฮงเฮงอาม่านะคะ
ลูกชายล่ะลูกชาย
ลูกชายชื่อน้องแมน AF นะคะ
น้องแมนเป็นดีเจแล้วตอนนี้
ที่ไหน
103 Like FM
อ่ะเวลากี่โมงคะ
บ่าย3 โมงถึง6 โมงเย็นค่ะ prime time
ครอบครัวศิลปิน
ใช่ค่ะ
ใช่
คุณปู่ก็เป็นศิลปิน
คุณพ่อ
คุณพ่อก็
คุณพ่อก็หม่อมหลวงข่าร้องเพลงอะไรรู้ป่ะคะแต่งเพลงอะไรคะที่ดิฉันชอบอะกุหลาบในมือเธอ
ของจิต
โออานิจาของจิต กลัวจิตใจจาง
คุณนายขา
จิตน้องเฝ้าปองหนึ่งรักไม่รัก ใจน้องนางรักไม่จางไม่ห่างเลย อยากร้องไห้จังเลยอ่ะ มันมีความสุข
เอาไอ้สาวยาคู
ก่อนร้องนะคะกรุณาไปส่งยาคูให้ถึงบ้านด้วย
อีสาวมันบอกฉันน่ะแต่งตัวมันสาวยาคู
story คือแบบนี้
เชิญค่ะ
ส่งหลักสี่
เชิญค่ะ
ขอบคุณ
ก็เลยต้องมาแจกป้า
กินยัง
ยางกินเถอะ
โอเค
แต่พี่อยู่บริษัทพี่น่าจะเบื่อนะ
จริงๆด้วยเต๋าเสื้อ
อยากรู้จักและอยากรู้จักแลคโตบาซิลัส
จุลินทรีย์
จุลินทรีย์แลคโตบาซิลัสก็ซี่สาวยาคูสิคะ
ไม่ใช่แล้วอีน้องมิ้นเนี่ยต้องโดนซ้อมมันเอามาให้4 อันอีน้องมิ้นน่ะ
นิดนึงนิดนึงเดี๋ยวย้อนกลับมาที่ป๋องพิมพ์แขนนิดนึงนะคะคือตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะ
ตอนนี้ก็คือเล่นละครค่ะรับจ้างเล่นละคร5 เรื่องตอนนี้5 เรื่อง
5 เรื่องโอ้โหมากกว่าแอนทองประสมอีกนะ
โอ้ยนั่นเขาเป็นผู้จัดแล้ว
ตอนนี้มีใครบ้างมีเรื่องอะไรบ้าง
มีเรื่องที่กำลังจะ on air วันที่10 กันยายนนี้ของ Exact เรื่องสายฟ้ากับสมหวังเล่นกับน้องปาวรีแล้วก็พี่กัปตัน
โอ้โห
เรื่อง
ที่สอง
อันนี้ถ่ายจันทร์อังคารพุธเรื่องที่สองเรื่องมัจจุราชสีน้ำผึ้ง
ค่ะ
ของบอดแคสต์ช่อง3เล่นกับพี่เคนธีรเดช
อิจฉาเคน
นางเอกค่ะ
นางเอกน้องใหม่ค่ะสวยมากชื่อน้องน้ำตาลค่ะแล้วก็เรื่องที่สามก็คือเรื่องไอ้คุณผีของคุณหนุ่มกฤษอันนี้ชอบในเรื่องมีผัวเด็ก
พี่ป๋องคะ
มีคนนี้เป็นนางเอกใช่ไหมคุณผี
ไอ้คุณผี
โอ้ใจร้ายนะพี่เต๋า
เหนื่อยให้หนูเป็น stand-in
อะไรอีกอะไรอีก
แล้วก็มีรับเชิญเรื่องของคุณนกฉัตรชัย5คุณชายที่เขาจะทำเนี่ย
โอ้
รับเชิญเป็นคุณยายของนางเอก
ค่ะ
คุณยายแล้วก็
งานเพียบอยู่
เพียบแล้วก็ที่กำลังจะปิดกล้องอีก2 วันนี้ของไทย PBS เล่นเรื่องสุภาพบุรุษวังน้ำใสเล่นเป็นแม่ของคุณภูริหิรัญยพฤกษ์
โอ้แม่ภูริ
วังน้ำเขียว
เขารับเชิญเรื่องนางฟ้าด้วย
แหมเรื่องนางฟ้า
หนังของคนไง
ใช่อีกเรื่องหนึ่ง
เป็นตัวอะไรพี่ป๋อ
ตอนนี้นะ5-6 เรื่องนะคะบอกว่างานแน่นจริงๆแล้วก็นวลปางนะคะ
นวลปางไม่มีสักกับเรื่องหนึ่งเล่นเรื่องนางฟ้า
เล่นเยอะบทดี
เล่นก็แน่น
เล่นเป็น
เล่นเป็นแม่เล้า อดีตกะหรี่
อลิตแม่เล้าอลิตแม่เล้า
โหนเสาโหนเสาอย่างเงี้ย
พี่วันก่อนไม่ให้หนูเล่นเป็นพี่หนูพูด dialogue ผิดว่ะ
ทำไมล่ะ
ทำไมอ่ะ
ของพี่ถูกต่อต้านใช่ไหมในเรื่องอ่ะ
อ่าอ่า
มีมาเสิร์ฟกันอย่างนี้
พูดผิด
เสิร์ฟเลยค่ะแบบนี้เลยค่ะ
เลยเหรอ
หนูดันไปทำแสดงความยินดีกับบทไง
รายการเรา อืม
พูดผิด
แล้วยังไงแ
จ
นะ
ต่หนังเขาน่
ริงๆต้องแก้ตัว
หนั
าดูมาก
นางหน้าดีมาก
งสวยมาก
สวยหนังสวย
จะบอกว่าหนังแสงสีสวยมาก
นางฟ้าตอนนี้ตัดต่อเสร็จแล้วแต่ฉันบอกเลยนะว่า
อืม
เอาไปให้ผู้ใหญ่ดูแล้วผู้ใหญ่บอกเลยบอกว่าหนังดีมากทุกอย่างเลยหรอกทุกอย่างเป๊ะเป๊ะแต่ว่ามันมีจะต้องตัดต่ออีกนิดหนึ่งเพราะว่าคือเสียเจียงนี่เสียเจียงบอกว่ามันตัดต่อได้ดีกว่านี้ให้กลับไปทำใหม่เพราะหนังทุกเรื่องดีหนังเรื่องนี้ดีมากแล้ว
อืม
และอาจจะต้องพากย์เสียงนิดหนึ่งก็คือพากย์พระเอก
แล้วเล่นแล้วยังสนุกเลย
พากย์พระเอก
เล่นแค่นี้บอกว่าเยอะนี่เขาแน่นกว่าเยอะ
ใช่
เล่นอะไรบ้าง
แน่นหน้าอก
ไม่พูดสักคำเนี่ย
แน่นหน้าอก
แหมอีเหน่งก็มีทั้งหลายเรื่อง
แน่นหน้าอก
เป็นโรคหัวใจเหรอ
เช่น
บุญเพ็งหีบเหล็ก ป่าช้าแตก
เหรอ
จูบจิ๋มที่ริมโขง
จูบจิ๋มที่ริมโขง
ว่าตายแล้วเรื่อง
เล่นเป็นผู้หญิงชื่อจิ๋ม
แล้วก็โดนจูบมันมากับหมาเน่า
แล้วก็อีกเรื่อง
ตามล่าอีตอแหล
คลาสสิกหนังคลาสสิกทั้งนั้นเลยพี่ป๋อง
ล่าสุดสหเรียกตัวไปแคสแล้วนะ
เรื่องอะไร
เรื่องอะไรเต๋า
เธออยู่ในใจเธอจะพูดเองดีกว่า
ไม่เอา
นะเธอต้องทำอย่างนี้เธอต้องเอาไอ้นี่บัง
สหาเรียกไปแหละ
ชื่อเรื่องอะไรเหรอฉันอยากรู้
เรื่องอะไรคุณลืม
เอาไส้อั่วมาเล่นแล้ว
จูงหมาฝ่าไฟแดง
โอ้โห
สหนี่ไม่ใช่สหมงคลนะคะสหฟาร์ม
อันนี้ไง
จูงหมาฝ่าไฟแดง
นี่ก็ไปเล่นไอ้นี่เธอเขาเราผีเธอเขาเราผี
เขา เราผี อีกเรื่องนึงติดต่อไปเลยนะ
เรื่องอะไร
เกิดแก่เจ็บตาย
กลับบ้านทันแล้วเนี่ย อุ้ยพี่ป๋องว่า
นี่ SMS มาบอกลุงเด่งเป็นผู้ชายทำไมถึงใส่ยกทรงของผู้หญิงคะ
ของผู้หญิง
อ้าวลุงเน่ง
ลึ่งไหมไอ้นี่จะลึ่ง ไอ้นี่ไม่ใช่เพื่อนเล่นนะหูสะบึง
นี่ นมก็ไม่ได้มีเลยนะมีแต่หัวนมแหย่ขึ้นมาหน่อยนึง
มันก็ต้องให้เรียบร้อยนะพี่ป๋องเนาะ
ไม่งั้นมันก็จะ
ต้องให้ดูดีไว้หน้าตัวเอง
เน่งเน่งเน่งสวยมากสวยมากนั่งท่านี้สวยมากหันหลังเขาจะโอ้ยหันหลังเลิศหน้าสวยเหลือเกิน
วันนี้เราคุยกันแบบนี้ดีกว่า
เรื่องจันดาราเป็นไงบ้างในฐานะที่คุณแสดงมา5 6 7 80 ปีแล้วเนี่ย